เราอยู่กันที่ปราสาททองคำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ข้างๆผมตรงนี้คือ BYD ATTO ทรี ลูกค้าสามารถรับ cashback หนึ่งแสน บาทกลับไปได้ เงื่อนไขเดียวคือลูกค้ารับรถก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ ออปชั่น ฟังก์ชันการใช้งานของตัวรถมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับผม ลำดับแรกที่เรามองเห็นเลยนั่นก็คือโลโก้ BYD ของเรา Build Your Dream สร้างฝันสร้างอนาคตไปกับ BYD นะครับผม ถัดมานะครับเราจะเห็นไฟหน้าของเราเป็น แอล อี ดี นะครับผม พร้อมกับ Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี ของเรานะครับ สามารถเปิดปิดไฟอัตโนมัติให้ลูกค้าได้นะครับ กลางวันเราปิดไฟให้ลูกค้า กลางคืนเราเปิดไฟให้ลูกค้านะครับ พร้อมกับลูกค้าอยู่บนท้องถนนนะครับ สามารถปรับไฟสูงไฟต่ำได้อัตโนมัติด้วย เพียงแค่ลูกค้า ปรับตรงก้าน ไฟหน้าของเรานะครับ ไปที่ออโต้นะครับ แล้วก็เรามีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้า สอง จุดนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จับระยะห่าง ข้างหน้าได้ด้วยนะครับ เป็นเซนติเมตรนะครับ โอเคสำหรับด้านข้างของเรานะครับผม อย่างแรกที่เรามองเห็นเลยนั่นก็คือล้อนะครับ ล้อแม็กของเราขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผม ดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อเลยนะครับผม และขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับ จะเป็นช่องสำหรับจ่ายไฟของเรา นะครับผม ช่องจ่ายไฟของเรานี้นะครับ สามารถรับไฟได้ทั้ง เอ ซี ชาร์จ และ ดี ซี ชาร์จ นะครับผม แล้วก็ยังสามารถใช้ วี ทู แอล ดึงไฟออกจากตัวรถมาใช้งานได้ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนที่ชอบแคมปิ้งนะครับสำหรับฟังก์ชันการเปิดประตูดีกว่านะครับ ผมมีให้ลูกค้าเลือกถึง สี่ ฟังก์ชันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนั่นคือ เอ็น เอฟ ซี นะครับ ลูกค้าเพียงแค่นำการ์ด เอ็น เอฟ ซี นะครับ แต้มที่มุมกระจกนะครับ ลูกค้าสามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้ รวมถึงยังสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับผมลำดับถัดมานะครับ ก็ จะเป็น Smart Keyless นะครับผม จะมีปุ่มกดอยู่ที่มือจับตรงนี้นะครับผม เรากดปุ่มเพื่อล็อกและปลดล็อกได้นะครับผม แล้วก็ลำดับถัดมาก็จะเป็นรีโมทนะครับผม รีโมทก็สามารถสั่งล็อกปลดล็อกรถได้ แล้วก็สั่งติดเครื่องได้ด้วยนะนะครับผม ยังสามารถผ่านแอปพลิเคชัน BYD ของเราได้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันการเปิดประตูนะครับผม โอเค ข้างในนะครับผม มันเป็นการผสมผสานเนาะนะครับ ระหว่างเครื่องดนตรีและ การออกกำลังกายนะครับผม ขึ้นมาบนรถนะครับ ตรงนี้ เรามีเบาะไฟฟ้าให้ลูกค้านะครับคู่หน้าเลยปรับได้ หก ทิศทางนะครับ ยกขึ้นยกลงได้นะครับผม แล้วก็เรามีพวงมาลัยนะครับที่เป็น multifunction ให้ลูกค้านะครับ ฝั่งขวานะครับลูกค้าสามารถควบคุมในส่วนของ media ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนเพลงรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับผมแล้วก็ปรับโหมดการทำงานของ media นะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ลำดับถัดมาคือนะครับตรงนี้ ตัว Adaptive Cruise Control เรามีการควบคุมง่ายครับควบคุมผ่านตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกะระยะนะครับผมจาก ให้ไกลหรือว่าให้ใกล้นะครับผมเพิ่มความเร็วนะครับแล้วก็เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับฟังก์ชันนี้ แล้วก็ ต่อมา ตรงก้านยังไม่หมดนะ เราสามารถนะครับ ดูที่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับเป็นคีย์ลัดลูกค้าสามารถกดได้ตรงนี้เลยนะครับผม เราแค่จิ้มลงจอตรงนี้อยากดูด้านข้างนะครับอยากดูด้านหน้าอยากดูด้านหลังนะครับผม เรามีให้ลูกค้าตรงนี้ด้วย นะครับถัดลงมานะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเรามี Wireless Charger ให้ลูกค้าด้วยเพียงแค่ลูกค้านำโทรศัพท์วางไว้นะครับผม กำลังชาร์จไฟแบบไร้สายนะครับเรามี Wireless Charger ให้ลูกค้าด้วยนะครับส่วนคอนโซลกลางนะครับคอนโซลกลางของเราเราก็จะมีคีย์ลัดให้ลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ปิด Blind Spot นะครับผม เปิดไฟฉุกเฉินนะครับผมเบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับผมปรับโหมดการทำงานของตัวรถนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการปรับการ regen แบตเตอรี่นะครับผมตรงนี้นะครับการปรับแอร์ให้เป็น auto นะครับผมหรือว่าเปิดปิดแอร์ได้เลยนะครับตรงนี้เป็นคีย์ลัดให้แล้วก็ไล่ฝ้าด้านหน้านะครับผมเพียงแค่จิ้มก็จะมีลมไปเป่าเพื่อไล่ฝ้าให้ลูกค้าด้วยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำลูกค้าเลยนั่นก็คือ หลังคาที่เป็น Panoramic Sunroof นะครับผมหลังคาสามารถเปิดได้เรามีม่านเป็นม่าน auto ให้ลูกค้านะครับผม และหลังคายังสามารถเปิดได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่ต้องห่วงเรื่องร้อนเพราะเรามีม่านให้นะครับผมแล้วก็ด้านบนอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะครับผม อันนี้สาวๆน่าจะชอบนะเรามีไฟแต่งหน้าให้ลูกค้าด้วยนะครับผมถ้าเกิดลูกค้าสาวๆกลางคืนนะครับต้องไปออกงานนะครับ เราสามารถแต่งหน้าผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค และลำดับถัดไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับโอเค สำหรับด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนะครับ ฟังก์ชันการเปิดประตูท้ายของเรานะครับเป็นแบบไฟฟ้า นะครับผมเพียงแค่กดเท่านั้นนะครับเราก็เปิดได้เลยนะครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับเราสามารถจุสัมภาระได้เยอะนะครับผมและเบาะด้านหลังนะครับเรายังสามารถพับได้แบ่งเป็น หกสิบ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าพับไปก็จะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะครับผม เรามีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ลูกค้าทั้งหมด สี่ จุดนะครับแล้วก็เรายังมีเรดาร์ฝังอยู่นะครับผมใต้ไฟท้ายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับผม สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เรามีพนักพิงแขนให้ลูกค้าด้วยนะครับ พร้อมช่องวางแก้วให้ สอง แก้วนะครับผม แล้วก็เรามีพอร์ตนะครับ พอร์ตสำหรับชาร์จแบตไม่ว่าจะเป็น Type A หรือ Type C นะครับ มีให้ลูกค้าทั้งเลือกใช้งานได้ทั้ง สอง แบบเลยนะครับ และมีแอร์ตอนหลังที่แยกทั้งสองฝั่งและซ้ายและขวานะครับผม แล้วก็เรามีตัวสวิตช์ล็อกนะครับผมตรงนี้นะครับ สวิตช์ล็อกตรงนี้นะครับผม ในกรณีที่อาจจะมีเด็กอยู่ด้านในรถนะครับ เราเป็นกังวลว่ากลัวเด็กจะเปิดออกมา โดยที่เราไม่รู้นะครับ เราสามารถล็อกตรงนี้ล็อกสวิตช์ตรงนี้นะครับ ด้านในจะไม่สามารถเปิดออกไปด้านนอกได้นะครับ แต่ว่าด้านนอกสามารถเปิดเข้ามาด้านในรถได้นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นตัวล็อกเป็นสวิตช์ล็อกให้นะครับผม โอเค เปิดมาดูกันเลย ทางผู้โดยสารด้านซ้ายนะครับ เรามีเบาะปรับไฟฟ้าให้ลูกค้านะครับ สะดวกสบายแน่นอนนะครับผม และเรามีตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มสำหรับการปิดแอร์แบ็กในกรณีที่ลูกค้านะครับอาจจะมีลูกหรือว่าอาจจะมีเด็กที่นั่งด้วยด้านหน้านะครับ เราสามารถปิดการทำงานของแอร์แบ็กได้ เพราะว่าเวลาแอร์แบ็กที่มันพุ่งออกมาครับผมมันค่อนข้างแรงนะครับ มีความเร็วมากกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดโดนตัวเด็กหรือว่าโดนลำโพบริเวณลำคอของเด็กเงี้ยอาจจะมีปัญหาถึงชีวิตได้นะครับ เราสามารถปิดตัวแอร์แบ็กไม่ให้ทำงานได้นะครับผมผ่านคีย์ลัดตรงนี้นะครับผม และสำหรับ BYD ATTO ทรี นะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับผม และช่วงล่างด้านหลังนะครับ เราเป็น Multi Link นะครับผม ขนาดแบตอยู่ที่ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาวชั่วโมงนะครับผม และสำหรับแรงม้าของตัวรถนะครับอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง นะครับผม และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับผม ชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ลูกค้าสามารถวิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลต่อ หนึ่ง ชาร์จนะครับผม แล้วก็ราคาค่าตัวนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ และที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือลูกค้าสามารถรับ cashback กลับไปได้ หนึ่งแสน บาทนะครับ เงื่อนไขเดียวก็คือลูกค้าต้องรับรถก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับผม ไม่รู้จะติดต่อใครที่ไหนยังไงนะครับผม เชิญครับ เรียนเชิญที่ BYD สอรุณอุทัยธานีได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางศูนย์บริการหรือทางฝ่ายขายนะครับ เราเปิดพร้อมรับลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับกราบเรียนเชิญที่โชว์รูมได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ และต้องขอฝากแหล่งท่องเที่ยวของเมืองอุทัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่เรายืนกันอยู่นี้นะครับปราสาททองคำวัดท่าซุงนะครับผมก็ขอฝากเมืองอุทัยไว้ด้วยนะครับ เมืองเล็กๆ แต่อบอุ่นแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับ